สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ วันนี้แม่ขาวอยู่ อยู่กลางทงนาเด้อค่ะ พี่น้อง เราก็ สิพามาเบิ่งป่าค่ะ เบิ่งป่าในสระของอัน ลูกพี่เป็นพี่น้องกันเป็นไทยพี่น้องกันนี่แหละจ้ะที่ที่แม่ขาวพามาเบิ่งหมูรอบนั่นแหละจ้ะ มื้อนี้เลยพามาเบิ่งป่าค่ะ เขาเพิ่นกำลังงามค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ขาวสิให้เบิ่งค่ะนี่จ้ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เขากำลังสิ นี่เขากำลังงามๆกำลังสอดเลยค่ะ กำลังกำลังสอดค่ะกำลังออกห่วงค่ะ กำลังออกห่วงเออกำลังออกห่วง <laughs> ภาษาไทยว่าว่ากำลังออกห่วงข้าวกำลังออกรวงค่ะพี่น้องจ๋า เป็นข้าวเป็นข้าวเหนียวเด้อจ้าเป็นข้าวเหนียว ให้เขาเอามาเก็บบรรยากาศเก็บภาพให้เบิ่งจ้ะเดี๋ยวจักหน่อยสิพาพาพี่น้องไปเบิ่ง ปลาในสระเด้อจ้ะว่ามีปลาอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันตอนนี้เอาเก็บภาพบรรยากาศอยู่น้ำ อยู่น้ำปลาเขานี่ซะก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ขอบสระเพิ่นก็สิปลูกไว้หลายอย่างค่ะอันนี้เป็นทั่วปีเด้อจ้าพี่น้องเป็นทั่วปีเด้อ กำลังสิออกหมากแล้วกำลังสิเป็นหมากค่ะกำลังสิได้กินแล้วจ้ะ อยู่ขอบสระจ้ะ ขอบ ปลูกไว้น้ำขอบสระค่ะมีกอข่าค่ะพี่น้อง เป็นข่าใหญ่เด้อจ้ะนอข่าก็กำลังสิ พอต้มแซ่บๆนี่ล่ะพี่น้อง จ้ะข่า ค่ะ เขากำลังสิสอด นี่เป็นตะไคร่ ค่ะพี่น้อง กอตะไคร่ สุดขอบสระเลยจ้ะย้อนแสงจักหน่อยเด้อจ้ะตะไคร่ แล้วก็ มีข่ามีกอหน่อไม้มีอ้อยจ้ะ ต้นอ้อยค่ะอยู่ไกลๆพุ่นพี่น้อง มันหกไหมคะบ่ย่างไปดอกจ้ะถ่ายให้เห็น ถ่ายให้พี่ให้น้องเห็นจ้ะว่ามีอีหยังแน่ นี่แม่ขาวพามาเบิ่งอัน เพิ่นเลี้ยงปลาเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าเพิ่นเลี้ยงปลาอีหยังแน่สวนก็เป็นสวนเก่าที่เคยมาเบิ่งคอกหมูรอบนั่นแหละจ้ะพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งปลาเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวนี่เจ้าของเพิ่นกำลังสิเอาอาหารให้ปลาอยู่จ้ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นปลาอย่างเนาะจ้ะ
อันนี้มีมีปลาตะเพียนปลานิ่นปลา ทุกอย่างเลยมีปลาธรรมชาติปลาสลิดก็มี นี่มัด
อู้ตัวใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะจักเดือนแล้วจ้านี่
ห่วย บ่แม่นแต่ปล่อยแต่เดือนหกพุ่นบ่
โอ้ค่ะ
ปลาจับเอาไปแล้วสองร้อยกว่าตัวแล้วไปปล่อยสาอื่น
ปลาซิวก็หลายพี่น้องปลาซิวก็หลายจ้า
ปลาสลิดก็หลาย
ปลาสลิดก็หลายโอ้เสียงบ่อนบัวๆอยู่พี่น้อง เวลาจับนี่เฮ็ดจั่งใดค่ะเอาหว่านหว่านหัวอาหารแล้วจั่งซี้เราก็อั่น
สะดุ้ง
เอาหยังเอาสะดุ้งตึกเอาเลยติ
เออสะดุ้งกลางไว้จักหน่อยแล้วก็ วานหัวอาหารลงมันก็ไม่กิน นั่นเลย
แล้วก็ยกเลยติ
มันก็ เออก็ยกเลย
สะดุ้งน้อยนี่บ่
เออสะดุ้งบ้านเฮานี่แหละสะดุ้ง นี่ปลาสลิดซุมนี้ไม่กินแก
อ๋อ
นี่ปลาสลิดนี่
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ปลาสลิด
เดี๋ยว
มันไม่กินแก มันไม่กินแกหัวอาหารปลาสลิด
อ๋อมันมากินอยู่ริมริมน้ำจั่งซี้
เออมันมันมากันนี่ปลาสลิดอันนี้ปลาสลิด
ค่ะ
ปลาซุ่มมันกินนั่นมันกินอยู่ทั้งนอกพุ่น
อืม
นี่ปลาสลิด
เป็นความรู้ค่ะพี่น้อง เพิ่งจะรู้เด้นี่ว่าปลาสลิดเวเวลาเขากินอาหารแล้วเขาสิมักมากินอยู่ริมริมอั่น
เขากินแก่ๆเขาบ่เขาบ่กล้าออกไปสู่หน้าน้ำกว้าง
ริริม อ๋อจ้ะ
เขาจะมากิน
โอ้หลายหลายค่ะพี่น้องหลายจ้ะ
ปลาสลิด
จ้ะ ปลาสลิดกำลังสิใหญ่ ปลาสลิดนี่เอาซื้อมาเลี้ยงหรือว่าปลาธรรมชาติค่ะ
ปลาปลาธรรมชาติ
อืม
ปลาช่วงนาแล้งไปสู่ปลาเราก็เลยเอามาปล่อยบ่จักกี่ตัว
โอ้มีฮอดปลาค่อ
เพราะ บ้านนี้มันเลยออกแม่แพร่ลูกมาหลายเติบ
อ๋อ อือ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 
ช่วงช่วงนาแล้งบ่เอามาสองสามแม่นี่ล่ะ
เอามาปล่อยอะ
เอามาปล่อย มันสิมีทุกปลา
มันก็สิมันก็สิมีทุกแนวปลาเดะนี่เนาะ
มีหมด แต่ว่าปลาดุกไปยังไงบุ
ปลาดุกก็มีปลา อ๋อปลาดุกก็สิมีอยู่ปลาดุกปลาข่อ ปลาสลิดปลาตะเพียน แล้วมีปลานิลนำบ่
ปลานิลก็มี ปลานิลมันนี่ขึ้นมากินบักแห้งๆดอกคนบ่ใครเห็นมันดอกปลานิลแต่ว่าก็มีอยู่
อืมจ้ะ โอ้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  ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่นี่ปลาข่อ
ปลาจับออกไปหลายแล้วอันนี้เลี้ยงเลี้ยงไว้ทานกินปีใหม่ซื้อ หาลูกเต้าขึ้นมาจาก กรุงเทพกรุงไทย หาญาติพี่น้องมายาม
บ่ได้เลี้ยงขายนำแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่บ่
มีแต่เลี้ยงไว้ถ้ากิน
บ่ เลี้ยงไว้ถ้ากินได้ซื้อ แต่ว่าเจ้าของเอาพอได้กินสายมันแปดเมตรพุ่นใส่น้ำ
อืม อ๋อใส่น้ำเลิก
เอาใส่น้ำซุปให้หมู
อั่น อ๋อ ขุดสระไว้เอ่อขุดสระไว้ถ้าเอาน้ำมาให้หมู
อืม เออน้ำให้หมู
แล้วก็เลยเอาปลามาเลี้ยงนำ
เออปลามาถิ่มไว้ ปลาสลิดมันมาซุ่มกินช่วงจ่อๆ
อืมจ้ะ
มีมีฮอดปลาแต่ว่ามันคือบ่ขึ้นวะ ปลาปึกก็มีเอามาปล่อยไว้สองตัวจ้ะหรือมันกินปลาน้อยหมดแล้วบุ ปลาปึกปลานี่ ซื้อมาตัวละร้อยห้าสิบบาทคือไสบุ
ปลาหยังปลาบึกติ
ปลาปึกปลาหมึก สองตัวจักไปอยู่ไสคือมันตายแล้วบุ นี่มันโคตรมาเอาแล้วบุ
นี่น้ำน้ำเลิกๆจั่งซี้เอาปลาสวายลงก็สิได้อยู่เดะเนาะ
ได้อยู่แต่ว่าเขาว่าปลาสวายมัน มันอยากสวบปลาน้อย
อ๋อ มันสิกินปลาน้อย
มันกินปลาน้อย ปลาปึกนี่ก็กินปลาน้อยเขาว่า
อืม โอ้ปลาตะเพียนพู้นน่ะกำลังใหญ่กำลังพอ กำลังพอย่างแซ่บๆนี่ล่ะ <chuckles> พู้นน่ะพู้นน่ะ
อืม ปลาตะเพียนปลาหลายอยู่แต่ว่ามัน มันบ่เข้ามาหมด มันเคยกินมองมันกว้างๆมันก็กินมองมันกว้างๆปลาตะเพียน
อืม
อันนี้เขามา เครื่องเอาขึ้นก็หลายแล้วคือว่าน่ะ เอาขึ้นไป เขาไป
เบิ่งเบิ่งเขาห่าว
นั่น นี่ปลาสลิดมันจะไม่กินไปจ่อ
อืมคือบ่อนแรงแท้ปลาหยัง
ปลานิ่น ปลานิ่นว่าแม่ละเหยียบสองโลแล้วเนาะ มันสิบ่ขึ้นให้เห็นมันสิกินแบบตัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อ๋อ
มันกินใกล้หมู่บ่ได้เขาตอดมัน
โอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้น่ะตัวบักใหญ่เลย
แม่ละโลกว่าก็มี
อืม เงียบเหรอหัวอาหารหมดเงียบแล้ว
หัวหาย
ฮะเดี๋ยวเบิ่งปลาซิวบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แต่ซิวก็หลายบ่ได้เอามาปล่อยแต่ว่ามาจังไดคือหลายเถอะบุ
โอ้ปลาซิว
ปลาสลิดมันขึ้นมาซ้อ คันผู้ใดอยากได้มาเอาไปเลี้ยงก็มาโลดเดี๋ยวสิตักให้ คันมีผู้อยากเอาไปเลี้ยง
ปลาสลิดนี่ติ
อืม อืมข้าวเดียวแพร่ซ้ำกันก็ปลาเดือดแม่งอันนี้ อืม
แพร่ไว้ติ
มันแพร่ไว้ซ้ำปลาเดือด หลาย
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ขาวกะ ขอลาพี่ลาน้องไปกับ อ่าปลาเขานี่เด้อจ้า จั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวเราค่อยพ้อกัน คลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวชาวสวนยางแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า